หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลยืนยันรัชกาลที่สิบเป็นผู้ปิดทองหลังพระทรงงานผ่านไลน์และทรงงานหนักก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ตอบโต้ผู้ที่วิจารณ์และกล่าวหาว่ารัชกาลที่สิบไม่ค่อยทรงงานโดยระบุท่านทรงงานด้วยวิธีเฉพาะของพระองค์เองโดยใช้อินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนแอปไลน์เป็นผู้ปิดทองหลังพระทำงานกลางดึกบรรทมตอนเช้าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก บัญชีส่วนตัวจุลเจิมยุคลของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนายทหารพิเศษประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์โพสต์ข้อความโต้ผู้วิจารณ์กล่าวหาว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สิบไม่ค่อยทรงงานโดยหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลระบุว่าอุปนิสัยของรัชกาลที่สิบแม้เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตรัสแต่เป็นคนทรงงานหนักพร้อมเผยวิธีการทำงานโดยระบุว่ารัชกาลที่สิบมักมีการประยุกต์เอาเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนมาใช้ซึ่งจะเห็นได้จากกรณีปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยทีมหมูป่าที่ถ้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายโดยท่านมีการใช้แอปพลิเคชันแชทไลน์ในการสั่งงานเจ้าหน้าที่ของพระองค์เรื่องที่พสกนิกรคนไทยในพระราชอาณาจักรนี้ควรทราบคนชอบวิจารณ์กันโดยไม่รู้จริงว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรอสิบไม่ค่อยทรงงานและข้าพเจ้าก็คิดว่าพระองค์ก็ทรงทราบว่ามีคนกล่าวหาใส่ร้ายแต่ไม่ทรงใส่พระทัยแต่อย่างใดพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงเป็นมนุษย์ปุถุชนอาจจะทรงรู้สึกอะไรบ้างแต่ด้วยพระขันติธรรมก็พระราชทานเมตตาให้ผู้ที่กล่าวหาว่าร้ายในเรื่องที่คนกล่าวหาเล่าลือว่าพระเจ้าอยู่หัวรอสิบไม่ค่อยทรงงานนั้นข้าพเจ้าทราบว่าไม่เป็นความจริงเลยแท้จริงทรงงานหนักมากและทรงงานด้วยทั้งนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาว่ารัชกาลที่สิบไม่ค่อยทรงงานย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์เคยเผยแพร่บทความชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงงานหนักเพื่อบ้านเมืองในแบบฉบับของพระองค์เองในเว็บไซต์สำนักข่าวผู้จัดการบอกเล่าเรื่องราวการทรงงานของรัชกาลที่สิบโดยข้อความนั้นมีความคล้ายคลึงกับโพสต์ของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลคือเพื่อตอบโต้ผู้วิจารณ์รัชกาลที่สิบไม่ค่อยทรงงานหนักแต่แท้จริงมีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการทรงงานรายละเอียดโพสต์ข้อความเรื่องที่พสกนิกรคนไทยในพระราชอาณาจักรนี้ควรทราบคนชอบวิจารณ์กันโดยไม่รู้จริงว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรอสิบไม่ค่อยทรงงานและข้าพเจ้าก็คิดว่าพระองค์ก็ทรงทราบว่ามีคนกล่าวหาใส่ร้ายแต่ไม่ทรงใส่พระทัยแต่อย่างใด พระเจ้าแผ่นดินก็ทรงเป็นมนุษย์ปุถุชนอาจจะทรงรู้สึกอะไรบ้างแต่ด้วยพระขันติธรรมก็พระราชทานเมตตาให้ผู้ที่กล่าวหาว่าร้ายในเรื่องที่คนกล่าวหาเล่าลือว่าพระเจ้าอยู่หัวรอสิบไม่ค่อยทรงงานนั้นข้าพเจ้าทราบว่าไม่เป็นความจริงเลยแท้จริงทรงงานหนักมากและทรงงานด้วยวิธีการอันเป็นแบบฉบับเฉพาะของพระองค์เรื่องนี้ทราบมาตั้งแต่เหตุการณ์หมูป่าอะคาเดมี่ติดถ้ำขุนน้ำนางนอนทรงโปรดให้เจ้าหน้าที่ของพระองค์ไปประจำที่หน้าถ้ำทรงให้ถ่ายวิดีโอให้ถ่ายรูปขึ้นไปถวายให้เขียนรายงานทูลเกล้าถวายตลอดเวลาผ่านไลน์ทรงหาอุปกรณ์ต่างๆตลอดจนทรงติดต่อนักดำน้ำและผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกด้วยพระองค์เองและทรงให้คำปรึกษาความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดติดตามทุกระยะด้วยพระองค์เองทรงอดหลับอดนอนติดตามเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยพระองค์เองตามแบบฉบับของพระองค์เองคือไม่ทรงต้องการให้ใครทราบว่าทรงงานเรื่องใดทรงโปรดที่จะเงียบโปรดที่จะให้เป็นความลับไม่ประกาศปิดทองหลังพระเงียบที่สุดแม้ผู้ที่ทำงานถวายใกล้ชิดเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในขณะนั้นนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรก็ทราบดีและเทิดทูนพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดอย่างยิ่งแต่ทุกคนที่ทำงานถวายใกล้ชิดก็ทราบว่าทรงโปรดการทรงงานแบบเงียบที่สุดไม่ให้เป็นข่าวพระเจ้าอยู่หัวรอสิบทรงใช้อุปกรณ์สื่อสารต่างๆอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนอันทันสมัยในการสั่งงานในการติดตามงานในขณะที่พวกเราคนไทยจำนวนมากกำลังส่งดอกไม้เจ็ดสีสวัสดีเจ็ดวันและแชร์ข่าวลือและข้อความอันเป็นเท็จกันให้ว่อนโดยไม่ผ่านการตรวจและใช้เพื่อความบันเทิงมากกว่าการทำงานทรงติดตามงานอย่างใกล้ชิดทรงจดจำได้ทุกรายละเอียดอย่างแม่นยำและใส่พระทัยอย่างยิ่งทำให้คนทำงานถวายทำงานกันแทบไม่ทันเมื่อทรงตื่นจากพระบรรทมก็แทบจะทรงสั่งงานและตามงานในทันทีและทรงงานผ่านไลน์แอปพลิเคชันสั่งราชการคณะองคมนตรีและสำนักพระราชวังหรือส่วนราชการอื่นๆแทบจะทั้งวันในรัชกาลนี้ทรงแบ่งและมอบหมายงานให้องคมนตรีแต่ละท่านทำงานถวายเป็นด้านๆไปองคมนตรีแต่ละท่านมีงานที่ต้องรับผิดชอบทำถวายในภารกิจที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนบางท่านก็รับผิดชอบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บางท่านก็รับผิดชอบด้านสาธารณสุขบางท่านก็รับผิดชอบด้านเกษตรบางท่านก็รับผิดชอบเรื่องความมั่นคงและบางท่านรับผิดชอบด้านการศึกษาทรงมอบหมายงานแบบทหารคือแบ่งงานและให้รับผิดชอบในแต่ละงานอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ยินมาพระเจ้าอยู่หัวรอสิบไม่ทรงชอบตรัสข้าพเจ้าจำได้ว่าเมื่อคราวสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประพาสสหรัฐอเมริกา และเมื่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสกับคนไทยในสหรัฐอเมริกาที่มาเข้าเฝ้าทรงส่ายพระพักตร์ด้วยความประหม่าและเขินอายและมีพระราชกระแสว่าข้าพเจ้าไม่ใช่คนพูดเก่งนักและตรัสเพียงสั้นๆแล้วทรงให้ขอเชิญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงต่อไปแสดงให้เห็นว่ามีพระอุปนิสัยไม่โปรดที่จะตรัสมากนักมาแต่ไหนแต่ไรแม้จะไม่ทรงชอบตรัสก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทรงงานแต่อย่างใดในทางตรงกันข้ามโปรดเขียนและพิมพ์สั่งงานติดตามงานด้วยพระองค์เองผ่านอุปกรณ์สื่อสารต่างๆข้าพเจ้าได้รับฟังมาว่าในบางคราวมีพระราชหัตถเลขาให้องคมนตรีเชิญไปให้ผู้ที่ต้องรับสั่งหรือทำงานถวายได้มีโอกาสได้อ่านพระราชดำริในการทรงงานอย่างชัดเจนด้วยตัวเองในหลวงรอสิบทรงงานในเวลาเดียวกับในหลวงรอเก้าคือทรงงานเวลากลางคืนและบรรทมในเวลากลางวันไม่ว่าจะประทับที่ประเทศใดก็ตามธรรมเนียมการทรงงานในเวลาค่ำคืนของพระเจ้าแผ่นดินนี้สืบทอดกันมาในพระมหาบรมราชจักรีวงศ์เท่าที่ข้าพเจ้าได้อ่านและได้ศึกษามาด้วยตนเองเป็นเช่นนี้ย้อนหลังไปอย่างน้อยที่สุดตั้งแต่รัชกาลที่สี่ข้าพเจ้าโชคดีได้มีโอกาสรับฟังน้องๆพี่ๆที่ทำงานให้องคมนตรีหลายท่านได้รับรับสั่งให้ทำงานติดตามงานได้เล่าให้ฟังทรงงานหนักมากและทรงแม่นยำติดตามใส่พระทัยงานต่างๆอย่างยิ่งทำงานถวายกันไม่ได้หยุดเลยเพราะทรงงานหนักมากแบบฉบับการทรงงานเช่นนี้ทำให้แม้แต่การเขียนเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ประชาชนทราบก็เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าเองก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นการขัดพระราชอัธยาศัยหรือไม่แต่เนื่องจากมีคนจำนวนมากกล่าวให้ร้ายพระองค์ท่านว่าไม่ทรงงานซึ่งอันนี้เป็นข้อความอันเป็นเท็จเป็นการใส่ร้ายพระองค์และไม่เป็นธรรมแก่พระองค์ด้วยข้าพระพุทธเจ้าจึงอยากจะเขียนเพื่อให้คนไทยได้รับทราบความจริงไม่หลงเชื่อข่าวลือใส่ร้ายและให้คนเหล่านั้นที่ใส่ร้ายพระองค์ได้ทราบความจริงและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทยอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ